สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนใส่ตัวอักษรในแอป vivavideo นะคะ นี่คือโปรแกรมมันนะคะ พอเราเข้าไปในหน้าโปรแกรมก็จะมีนี่นะคะ เข้าโครงใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะเลือกรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ เลือกไปเลยค่ะ จะเอากี่รูป แล้วกดตัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาเลือกดูที่เป็นตัวอักษรนะคะ ตัว T ค่ะ แล้วกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ จะพิมพ์คำว่าอะไร อย่างเช่นนี่ Lisa and Jennie นะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกรูปแบบตัวอักษรได้นะคะ มีเยอะกว่านี้ค่ะ สามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะคะ เราจะใส่ฟอนต์ไหน ฉันจะเป็นฟอนต์นี้ก็แล้วกันนะคะ พอเลือกฟอนต์เสร็จก็มีข้อความขอบเงาอะไรให้เราเลือกด้วย แล้วก็มีการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ จะเลือกเป็นแบบไหน มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เมื่อเสร็จก็กดติ๊กถูกได้ค่ะ เราสามารถเลือกให้ตัวอักษรไปได้ถึงขนาดไหนได้เลยนะคะ สามารถย้ายตัวอักษรได้นะคะ เราจะวางไว้ตำแหน่งไหนเราสามารถระบุได้เลยค่ะ แล้วก็จะออกมารูปแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็ดูความเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกความชัดได้นะคะ จะเอาความชัดขนาดไหน พอเราเลือกเสร็จก็ทำการดาวน์โหลดค่ะ มันจะอัปโหลดนะคะ บันทึกเข้าอัลบั้มโครงการเสร็จแล้วนะคะ ก็กดกลับยังหน้าถัดไปหน้าแรกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีขึ้นมาในหน้าโครงการของเรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ